แสงจันทราสาดสะท้อนลงมาพาหัวใจฉันไปให้ไกลห่าง กลายเป็นเพลงฝากในช่องทางและฉันบังเอิญเมื่อเจอและดวงตานั้น ที่เคยฝันใฝ่ ปรากฏอีกครั้ง คงเก็บมันเอาไว้ โดยไม่รู้ตัวคืนละวันคืนละวันของเรานั้น บันทึกในแสงดาว เหตุใดผูกพันแค่ชั่วคราวและฝังใจอยู่กันชั่วกาล จากกันไปจากกันไปก็ใจหายแต่หายใจอยู่เพื่อวันใหม่ เข้าใจและมันไม่เคยเสียดายที่ไม่หวนคืน ที่ไม่หวนคืน ดีกาบอกเวลาเที่ยงคืนส่วนหัวใจฉันยังคงตื่น เพลอเป็นเพลงสอนความหมายคมคืนที่เธอคอยบันดาลใจแล้วดวงตานั้น ที่เคยฝันใฝ่ ปรากฏอีกครั้ง คงเก็บมันเอาไว้ โดยไม่รู้ คืนละวันคืนละวันของเรานั้น บันทึกในแสงดาว เหตุใดผูกพันแค่ชั่วคราวและฝังใจอยู่กันชั่วกาล จากกันไปจากกันไปก็ใจหายแต่หายใจอยู่เพื่อวันใหม่ เดี๋ยวใจและมันก็ไม่เคยเสียดายที่ไม่หวนคืน โอ้ ที่ไม่หวนคืน ที่ไม่หวนคืน โอ้ สวัสดีครับผมสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับผมที่ติดตามนะครับ อ่า MG Supreme นะฮะปากซอยอ่อนนุชสี่สิบหกนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่อยู่ทางบ้านที่รับชมอยู่ตอนนี้นะฮะก็มาเจอกับเรานะฮะเหมือนเคยนะฮะเวลาดีๆแบบนี้นะครับผมเราก็จะมีนะครับเกร็ดความรู้นะฮะนะฮะมาให้คุณผู้ฟังนะครับผมหรือคุณลูกค้าทางบ้านนะฮะได้ได้ฟังกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ เราก็จะมานะฮะแชร์ความรู้นะฮะให้กับลูกค้านะฮะที่ถามกันเข้ามาอีกแล้วนะฮะถามกันทุกวันเลยนะฮะถามกันเยอะมากเลยนะครับผมเกี่ยวกับ วันนี้นะฮะอาชีพอิสระนะฮะอยากออกรถทำยังไงได้บ้างนะครับผมอาชีพอิสระอยากออกรถต้องทำยังไงได้บ้างนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมเราก็มีผู้เชี่ยวชาญนะฮะหรือว่าเจ้าหน้าที่นะครับของทีมบีธนชาตินะครับผมนะฮะมาให้ความรู้นะครับกับคุณลูกค้านะครับผมว่าสำหรับ อาชีพเนี่ยนะฮะอาชีพอิสระเนี่ยต้องใช้เอกสารอะไรบ้างแล้วก็ ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างในการที่จะออกรถ เอ็ม จี ของเรานั่นเองนะครับผม โอเคครับผมงั้นก็ เชิญนะฮะเดี๋ยว เอาเหรอเพลง <laughs> โอ้ตีตีกันอยู่นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นก่อนอื่นเดี๋ยวก่อนที่จะไปนะครับก่อนก่อนที่จะไปรับความรู้นะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาเรามาคลายผ่อนอ่า มาผ่อนคลายกันนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวมาฟังเพลงเพราะๆอีกสักเพลงก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกับทางเจ้าหน้าที่ทีมบีธนชาติอีกสักรอบนะครับผม ชั่วโมงนี้ขอเพลงไม่ได้นะครับผมนะฮะ เอาตามใจคนร้องก่อนแล้วกันนะอีกสักหนึ่งผลงานเพลงครับผม เอาช้าๆนะครับผม ความที่ฉันได้เขียนเมื่อจากบทเรียนที่เราเคยเรียน วาจาที่ฉันเอ่ยไป เมื่อจากอารมณ์ที่เธอผ่านเจอ เพียงการเดินทางเพียงหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งปีมันมีความหมายเธอมีเติบโตเรียนรู้เข้าใจ ได้มากกว่า การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ ในสิ่งนั้น ทุกสิ่งคือการเรียนรู้ ส่งเสริมต่อการก้าวเดิน เรื่องราวที่เราเผชิญ อยู่ที่เราเข้าใจมันไหม เพียงการเดินทางเพียงหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งปีมันมีความหมายทำให้เติบโตเรียนรู้เข้าใจได้มากกว่า การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ ในความรัก ในความรัก การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ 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 ในความ รัก
ของรถยนต์ อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ใครก็เป็นเจ้าของได้ ราคา เก้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท New เอ็ม จี อี พี อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชัน รถยนต์ อี วี สำหรับทุกคน
วันนี้คำว่าสมาร์ทโฟนจะให้คุณทำได้มากกว่าแชทดูซีรีส์ ฟังเพลง หรือถ่ายรูป เพราะวันนี้ เอ็ม จี เปลี่ยนนิยามของสมาร์ทโฟน ให้คุณจองรถง่าย เพียงปลายนิ้ว พร้อมข้อเสนอเปิดตัวสุดพรีเมียร์ เอ็ม จี เอช เอส ราคาพิเศษ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รับสิทธิพิเศษ ห้าสี่ห้า เพิ่มอีกต่อ จองรถ เอ็ม จี จองได้จากทุกที่ ง่ายเพียงปลายนิ้ว จองที่ เอ็ม จี คาร์ส ดอท คอม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นะครับผมจบแล้วนะฮะสำหรับศิลปินนะครับผมที่ผ่านนะครับผมก็ฟังเพลงสนุกๆนะครับก่อนที่เราจะมารับสาระความรู้นะครับผมโอเคนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับทางพี่แจ็คนะครับผมเจ้าหน้าที่ธนาคารของ ที เอ็ม บี ธนชาตนะครับผม
ใช่ครับ สวัสดีครับ แจ็คนะครับเจ้าหน้าที่สินเชื่อรถยนต์นะครับธนาคาร ที เอ็ม บี ธนาชาตินะครับอ่า
โอเคครับผมวันนี้นะครับพี่แจ็คครับผมผม คืออยากให้พี่แจ็คเล่าความเป็นมาของ ที เอ็ม บี กับธนชาตตอนนี้หน่อยได้ไหมครับผมเพราะว่าหลายๆท่านน่าจะยังไม่ไม่รู้นะตอนนี้
อ๋อครับ ครับ ณตอนนี้นะครับธนาคารทหารไทยกับธนาคารธนาชาติก็คือสองแบงค์นี้นะครับตอนนี้มารวมกันเรียกว่า ที เอ็ม บี ธนาชาตินะครับ อ่าในส่วนของ part part ธุรกิจสินเชื่อรถยนต์ก็ยังเป็นทุกอย่างเหมือนเดิมครับแค่เราเปลี่ยนชื่อธนาคารเป็น ttb นะครับ ลูกค้ายังใช้บริการอะไรได้ตามปกติเหมือนเดิมเงื่อนไขการจัดสินเชื่อก็ยังเหมือนเดิมครับแค่เปลี่ยนชื่อเพื่อสิ่งที่ดีกว่าครับ
โอเคครับผมและแน่นอนว่าลูกค้าต้องได้สิ่งที่ดีกว่านะครับผม
ดีกว่าครับ
นะฮะก็สำหรับวันนี้นะครับผมนะครับก็อยากจะมีคำถามนะฮะแล้วก็คือคุณลูกค้าทางบ้านนะถามมาค่อนข้างเยอะเลยว่าสำหรับกลุ่มลูกค้าอาชีพอิสระเนี่ยอยากที่จะออกรถ
ครับ
เอ็ม จี ของเราเนี่ยเขาต้องมีเขาเรียกว่าเขาเขาเขาต้องทำยังไงได้บ้างนะฮะในส่วนของเอกสารแล้วก็ในเงื่อนไขของอาชีพแต่ละอาชีพนี้ครับผม
ครับ อ่า วันนี้พูดถึงอาชีพอิสระเนาะ
ใช่
อิสระนะครับต้องแยกออกก่อนทีนี้ก็คือมันจะมีอิสระแบบจดทะเบียนนิติบุคคลที่มีเอกสารแสดงรายได้ชัดเจน
อืม ครับผม
เอ่อกับอิสระที่แบบไม่มีเอกสารอะไรที่เป็น ลายลักษณ์อักษรนะครับอ่า
อืมอ่ะทีเนี้ยผมก็เตรียมการบ้านมาถามพี่แจ็คเวลานะครับผมเอาอาชีพแรกเลยแล้วกันเนาะสำหรับกลุ่มอาชีพ
ครับ
ขับวินมอไซค์ครับพี่ขับวินมอไซค์แล้วก็ขับแกร็บอย่างเงี้ยฮะ
อืม อ่า
ลูกค้าหลายๆคนอยากได้รถมากเลยแต่กลัวที่จะไม่ผ่านไฟแนนซ์นะครับพี่แจ็คอยากจะมีอะไรที่จะบอกกับทาง
ครับ อืม
ลูกค้าบ้างนะครับผม
อ่ายกตัวอย่างอาชีพนี้มาก่อนก็คือเบื้องต้นนะครับธุรกิจขนส่งขับแก๊ปขับวินมอเตอร์ไซค์ขับตุ๊กตุ๊กอะไรประมาณเนี้ยนะครับ
ครับผม
เบื้องต้นเอกสารของอาชีพเนี้ยนะครับที่ต้องมี นอกจากหลักๆคือบัตรประชาชนทะเบียนบ้านเราต้องพยายามหาเอกสารที่เกี่ยวกับอาชีพมาอย่างขับวินขับแก๊ปหลักๆลูกค้าต้องมีมอเตอร์ไซค์ถูกไหมครับเป็นพาหนะในการทำมาหากิน
อืม ครับผม ครับ
สำเนาเล่มรถทะเบียนของตัวมอเตอร์ไซค์ตัวเนี้ยนะครับแล้วก็เอ่อตัวบัญชีซึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะลูกค้าจะไม่ค่อยเดินบัญชีกันก็จะมีมีบ้างครับบางส่วนที่เขาเอาเงินเข้าออกทุกวันเพื่อเดิน statement ตัวเองแต่หลักๆต้องมีสำเนาตัวเล่มรถทะเบียนนะครับ
อืม ครับผม ครับ ครับผม
สามารถมีวินเสื้อวินที่สามารถให้เขาตรวจสอบได้เสื้อวินจะมีเอกสารทางราชการที่ทางเจ้าหน้าที่ออกให้กับผู้ขับวินคนนั้นเบอร์นี้เสื้อเบอร์นี้ชื่อนามสกุลอะไรเงี้ยนะครับ
กวิน ครับผม อ่า
อ่าเอามาใช้อ้างอิงเป็น ตัวของที่มาของอาชีพได้ครับอ่า
อ๋อ
ส่วนขับแกร็บ
ครับ
เขาก็จะมีระบบออนไลน์ของเขาอยู่แล้วสมมุติเป็นเอ่อ ไลน์แมนอย่างเงี้ย
ครับ
เราจะต้องมีหน้า account ที่เป็นหน้าของตัวเอ่อผู้ขับนะครับ ในนั้นจะระบุ สำเนาทะเบียนรถคันที่เขาใช้ขับชื่อนามสกุล
อืมครับ
บอกรายได้บอกทุกอย่างตรงนี้ก็เอามาใช้อ้างอิงได้ครับ
อืมหืมคือ confirm ใช่ไหมครับว่าในกลุ่มอาชีพของขับวินมอเตอร์ไซค์และขับแกร็บนี่คือออกรถ
ออกรถได้ครับขับแท็กซี่ขับแกร็บขับวินออกได้เหมือนกันหมดครับ
ได้แน่นอน โอเค คือก็คือสรุปว่าในกลุ่มอ่ากลุ่มลูกค้าที่ขับวินมอเตอร์ไซค์หรือว่าขับแกร็บหนึ่งอ่ะคือต้องมีรถมอเตอร์ไซค์แน่นอน
ใช่ครับ
นะครับมีเอกสารยืนยันนะครับผมถ้าวินมอเตอร์ไซค์ก็มีเสื้อวินเนาะเอกสารทางราชการนะครับผมยืนยันว่าเป็นอ่าเจ้าของเสื้อเบอร์นี้เบอร์นี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับผมเดินบัญชีไม่เดินบัญชีไม่ได้
ก็อันนั้นก็ประกอบการพิจารณาถามว่าซีเรียสไหมก็ไม่ถึงขั้นซีเรียสมากครับเพราะว่ามันอย่างที่ผมบอก
ซีเรียสมากไหม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาไม่ค่อยเดินบัญชีกันอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเคสไหนที่มีการเอาเงินเข้าออกบัญชีมันก็จะทำให้เคสแข็งแรงมากขึ้นครับอ่า
แข็งแรงมากขึ้นนะครับผม พี่แจ๊คอยากจะแนะนำไหมว่าเปอร์เซ็นต์ในการที่จะดังเนี่ยควรที่จะ สักกี่เปอร์เซ็นต์ขึ้นให้ลูกค้าได้เตรียมตัวหน่อย
ก็แนะนำนะครับก็ดาวตามมาตรฐานเริ่มต้นได้เลย สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อื
อยู่ที่ราคารถด้วยเนาะนะครับแล้วก็ถ้ามีผู้ค้ำประกันมีกู้ร่วมมันก็จะช่วยทำให้เคสแข็งแรงมากขึ้นเพราะอย่างที่บอกเป็นอาชีพอิสระไม่สามารถประเมินรายได้ได้แบบว่ามันไม่ชัดเจนอยู่แล้วครับอ่าถ้าเกิดเรามีผู้ค้ำผู้ค้ำประกันพ่วงมาด้วยมันก็จะทำให้เคสแข็งแรงมากขึ้นครับ
มครับผม ครับผม ครับ กระจ่างมากเลยนะครับเนี่ยครับผมสำหรับกลุ่มลูกค้าวินมอไซค์นะครับกับอ่าขับแกร็บขับแท็กซี่เนาะ
ใช่ครับ
นะฮะก็น่าจะสบายใจกันเลยนะครับผมนะเพราะฉะนั้นคำถามนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะออกได้แน่นอนแล้ว confirm จาก
ออกได้ทุกอาชีพแน่นอนครับ confirm ครับ
ใช่ครับอ่าฮะอ่ะโอเคที่อาชีพที่สองแล้วกัน
อ่า
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์
อืม
อ่าฮะ
ตรงนี้คำถามเยอะนะครับอาชีพนี้มีมีมีคำถามเยอะมาก
ใช่ ใช่
ก็ยังยืนยันอยู่ว่าอาชีพนี้ก็ยังออกได้ครับก็เราก็ไม่ได้ยากด้วยนะครับก็ออกได้เหมือนค้าขายปกติทั่วไปซึ่งถ้าเราพูดถึงออนไลน์ออนไลน์ไม่มีหน้าร้านเป็นหลักเป็นแหล่งอยู่แล้วหลักๆที่ลูกค้าจะต้องมีนะครับก็คือหน้าเพจ
ใช่ครับผม หน้าเพจ
ปัจจุบันการขายของออนไลน์มันก็จะมีทางเพจ Facebook
ใช่
ไอ จี
ครับผม
Shopee Lazada อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือแม้กระทั่งเป็นกลุ่มไลน์
ใช่ครับผม ครับผม
ถ้าลูกค้ามีหลักฐานแสดง account ว่าเป็นเจ้าของเพจพวกนี้เราก็เอามายื่นเหมือนเป็นหน้าร้านหนึ่งร้านได้นะครับอ่า
อื ม
สต็อกของ ใบเอ่อแชทที่เราคุยกับลูกค้าปิดการขายสลิปอิเล็กทรอนิกส์ที่ลูกค้าโอนเงินให้กับทางร้านอย่างเงี้ยนะครับก็เอามาประกอบการพิจารณาได้ครับ แต่ก็คือเกณฑ์การพิจารณาของอาชีพออนไลน์แบบนี้นะครับก็คือเขาจะสาเอ่อจะใช้รายได้ของลูกค้าที่เข้า statement เท่านั้นนะครับ เราไม่สามารถบอกได้ว่า
อืม
วันนี้มีคนมาซื้อสามร้อยบาทแล้วส่งตังค์ให้เราอย่างเงี้ยเราไม่สามารถเอามาประเมินได้เพราะออนไลน์มันคืออิเล็กทรอนิกส์
ครับ ครับผม
ทุกบาททุกสตางค์ในในเอ่อ statement ของลูกค้าจะเอาถูกมาคำนวณเป็นรายได้รายรับนะครับถ้าเกิดเคสนั้นเดินเยอะ
อืม
รายเข้ารายรับเข้าเยอะ ก็ประเมินพอก็สามารถจบได้ครับแต่ถ้าเกิดไม่พอเราสามารถใช้ หลักๆร้านค้าออนไลน์ร้านหนึ่งมันก็มี statement หลายบัญชีอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
อ่าก็เอามารวมๆกันได้ครับ
อ๋อสามารถเอาหลายๆบัญชีมารวมกันได้เวลายื่นไฟแนนซ์เนาะไม่จำเป็นต้องเป็นแค่เป็นธนาคารหรือบัญชีเดียว
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ อ่าเพราะส่วนใหญ่ ทำค้าขายออนไลน์หนึ่งร้านเขามีบัญชีไม่ต่ำกว่าหนึ่งบัญชีอยู่แล้วครับอ่าสามารถเอามารวมกันได้ครับ
อืม ครับผมเนี่ยฮะสำหรับอาชีพออนไลน์นะครับผมแน่นอนพ่อค้าแม่ค้าต้องมีเพจมี Facebook หรือว่าค้าขายตาม Facebook ตาม ไอ จี ตาม Instagram อ่าหรือจะเป็นพวก Shopee Lazada อะไรต่างๆนะครับผมก็ statement นะครับผมพวกเอกสารสลิปการโอนต่างๆนานา
ใช่ครับ
ออกง่ายไหมครับพี่แจ๊คอาชีพนี้
ไม่ยากนะครับอย่างหลักๆเลยอย่างที่บอกทุกอาชีพเลยนะอันนี้เครดิตบูโรลูกค้าต้องไม่เสียนะครับอ่า
ครับผม ทุกอาชีพ ครับ
ถ้าไม่เสียเครดิตประวัติเครดิตบูโรไม่เสียแล้วยิ่งถ้าเกิดเคยมีเครดิตเคยผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนมอเตอร์ไซค์หรือมีบัตรเครดิตมามันก็จะช่วยให้ง่ายขึ้นเพราะลูกค้าเคยมีเกรดเครดิตบูโรให้เขาเห็นแล้ว
ครับผม
ทางธนาคารเขาจะพิจารณาจากรายได้จากองค์ประกอบอื่นๆที่พักสต็อกของผู้ติดตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ละเคสมันก็จะต่างกันเนาะบางเคสอาจจะเคยมีผ่อนผ่อนนู่นผ่อนนี่มาแล้วมันก็จะง่ายขึ้นอย่างเงี้ยครับอ่า
อืมครับ ครับ ครับผมอ๋อก็แสดงว่ากลุ่มอ่าลูกค้าที่เขาเคยมีประวัติบูโรดีๆมาเคยเคยผ่อน บ้านผ่อนรถผ่อนอะไรมาดีๆประวัติดีผ่อนผ่อนตรงอะไรเงี้ยก็จะอนุมัติง่ายขึ้นถูกไหม
ใช่ครับ ก็ง่ายขึ้นเพราะว่าเคยมีประวัติแล้วเคยผ่อนมาแล้วแล้วผ่อนดีผ่อนตรงไม่ติดอะไรมันก็จะช่วยให้เคสอนุมัติง่ายขึ้นด้วยครับ
อ๋อ โอเคครับผม
อ่า
ผ่านไปครับสำหรับสองอาชีพนะครับวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าค้าขายออนไลน์แล้วกันเนาะ แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งก็คือ ด้านหน้าเลยครับพี่ที่สามช่างตัดผม
ครับ
เป็นช่างตัดผมช่วงนี้ครับพี่
ร้านเสริมสวยช่างตัดผมอ่า
ใช่เพราะว่าอย่างอย่างสมมุติว่าช่วงนี้มันกระทบกับในส่วนของตัวโควิด สิบเก้า ด้วย
ครับ
ใช่ของในส่วนทางทางธนาคารเนี่ยนะฮะมีต้องแบบอยากได้แบบเงื่อนไขแบบไหนเกี่ยวกับอาชีพเนี่ยฮะ
จริงๆงั้นตอนนี้ถ้าเกิดสถานการณ์ปัจจุบันเขาก็ไม่ได้ล็อกดาวน์หรือว่าให้ให้อาชีพเหล่านี้นะครับหยุดทำกิจการกิจการก็ยังสามารถดำเนินได้อยู่
อืม ครับผม
แต่ก็อาจจะมีผลกระทบลูกค้าอาจจะมาใช้บริการน้อยลงหรือว่า ร้านตัวร้านเองก็อาจจะไม่ค่อยกล้าเปิดรับรับลูกค้าเข้ามาด้วยเนื่องด้วยกลัวพวกโรคระบาดอะไรเงี้ยนะครับแต่เกณฑ์เกณฑ์มันใช้ได้ปกติครับยังยังดูเหมือนเดิมยังไม่ได้มีอะไรแบบว่ารัดกุมเพิ่มเติมนะครับ
ครับผม ครับ อื ม
ช่างตัดผมช่างเสริมสวยหลักๆถ้าเป็นเจ้าของร้าน อย่างแรกเลยที่เขาจะถามหาคือใบประกอบวิชาชีพของของลูกค้านะครับ
อืมครับ
ถ้าเกิดมีใบเนี้ยสามารถใช้อาชีพเนี้ยยื่นได้ครับเพราะว่าเขาก็จะมองว่าลูกค้ามีมีความรู้มีการผ่านการอบรมมาใช่ครับ
ครับ ทักษะ ครับผม
แต่ถ้าอยู่บอกว่าเราทำร้านเสริมสวยแล้ว ไม่มีเอกสารพวกเนี้ยมันก็จะไม่สามารถอ้างอิงกับทางเจ้าหน้าที่ธนาคารได้นะครับว่าเราทำอาชีพนี้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ครับ
ไม่มี อ่า ผม อ๋อก็ คือสำหรับพ่อค้าแม่ค้าเอ้ยไม่ใช่อ่าสำหรับอ่าร้านเสริมสวยเนาะอ่าช่างตัดผมนะครับร้านเสริมสวยก็ต้องมีแบบถ้าง่ายๆหน่อยก็มีใบประกอบวิชาชีพ
ใช่ครับหลักๆเลยต้องมีใบประกอบวิชาชีพครับ
ครับหลักๆเลย นะฮะนะครับกระจ่างนะครับอีกหนึ่งอาชีพนะฮะอาชีพที่สี่นะครับเกี่ยวกับ ค้าขายของเนี่ยพี่
ครับ
ค้าขายแบบว่าตลาดนัดหรือไม่ได้มีหน้าร้านอาจจะเป็นว่า
อืม อ่า
ไปไปตั้งเป็นจุดนะเป็นอ่าแผงแผงเล่หาบลอยหรือแบบว่า
ผักแผงเล่หาบลอยนะ อ่า
อย่าไปขายข้าวไข่เจียวหรือแต่ว่าขายประจำมันอยู่ตรงที่นี่อะไรเงี้ย
ครับอ่า ครับ
ครับผม
ก็ก็ยังออกรถได้เหมือนเดิมครับทุกอาชีพออกรถได้หมดอย่างที่ผมบอกแค่ต้องหาที่มาของรายได้กับเอกสารชัดเจนถ้าอย่างเป็นค้าขายตลาดนัดหาบเร่แผงลอยอะไรพวกเนี้ยนะครับสมมุติว่าขายบ่ายสองทุ่มหนึ่งเก็บ
เหมือนกันนะ ครับผม
มันก็จะไม่มีหน้าร้านให้เขาถ่ายก็คือหลักๆเจ้าหน้าที่เขาก็จะไปลงพื้นที่เพื่อดูกิจการตามวันเวลาที่ลูกค้าขายอ่าถ้าลูกค้ามีกิจการตั้งขายตามวันเวลาที่แจ้งไว้จริง ก็ก็เขาก็จะเชื่อครับว่าว่าลูกค้าทำกิจการนี้จริงอาจจะมีใบเสร็จค่าเช่าที่รายวันรายเดือนตั๋วรถเมล์ที่แบบว่าเขาเก็บเป็นรายวันเดินเก็บตามร้านอย่างเงี้ยก็สามารถเอามาอ้างอิงได้ครับ
หรือค่าเช่าที่ อ๋อ ครับ
ใบเสร็จ ใบบินมือบินจากห้างที่ลูกค้าไปซื้อวัตถุดิบหรืออุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับการขายของเขาอย่างเงี้ยครับสมมติขายอาหารเอาบินซื้อหมูซื้อไก่บินแมคโครโลตัสบิ๊กซีอะไรเงี้ยสามารถเอามาอ้างอิงได้นะครับ
อืมครับผม อ่านะฮะแล้วก็อีกอาชีพหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มอาชีพเอางี้เป็นแบบว่าธุรกิจส่วนตัวแล้วพี่
ครับ
นะครับเป็นธุรกิจส่วนตัวที่แบบว่าเขา เขามีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองอาจจะเปิด อ่าเป็นบริษัทหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวอย่างที่ผมแจ้งไปตอนแรกที่เป็นนิติบุคคลมีเอกสารชัดเจนอย่างเงี้ยจะง่ายครับเพราะว่าเขามีเอกสารทางราชการอยู่แล้วสมมุติจดเป็นหจก
อ่า ครับผม อ่า
หรือบริษัทจำกัด
ครับผม
ก็แค่ใช้หนังสือรับรองบริษัทหรือหจกนั้นๆนะครับยื่นประกอบเข้ามาเพื่ออ้างอิงให้เขาเห็นว่าเฮ้ย
อืม
ลูกค้ามีกิจการอยู่ที่นี่ที่ตั้งอยู่ที่นี่จดทะเบียนที่นี่ทุนจดทะเบียนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
หรือจะเป็นทะเบียนการค้าทะเบียนพาณิชย์ตรงนี้ใช้ได้หมดนะครับ
ครับผม
อ่าสมมติทำร้านขายของชำ
ครับผม
ร้านขายของชำหลักๆที่ลูกค้าต้องมี ถึงจะไม่ได้จดทะเบียนพาณิชย์หรือทะเบียนการค้าใดก็คือเขาจะต้องมีใบอนุญาตขายเหล้าขายบุหรี่นะครับทุกร้านอยู่แล้วเพราะว่าถ้าไม่มีไม่สามารถขายได้อยู่แล้ว
อืม ต้องมีฮะ ครับผม
เราสามารถใช้ใบนั้นนำอ้างอิงกิจการของลูกค้าได้นะครับ
ครับผม
อ่า
มันมีหน้าร้านชัดเจนเนาะ
ใช่ครับ
อืม นะครับผมก็ แล้วก็อ่าถ้าถ้าเกิดว่าเขาเปิดอย่างเงี้ยจำเป็นไหมครับว่าต้องเปิดมาเนี่ยประมาณสักกี่ปีขึ้น ถึงจะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้
จริงๆระบุเวลาไม่ได้ระบุนะครับว่าต้องเปิดกี่ปีแต่อย่างน้อยๆทำธุรกิจมามันลูกค้าเขาก็ต้อง ดำเนินธุรกิจมาในระยะหนึ่งอะครับเขาถึงจะกล้ามาแบบว่ายื่นกู้ยื่นสินเชื่อต่างๆจะซื้อบ้านซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยครับต่ำๆก็หกเดือนขึ้นไปก็เริ่มเริ่มทำธุรกรรมได้แล้วนะครับอ่า
อ๋อนะครับผมก็ในส่วนนี้ก็ประมาณหกเดือนขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
นะครับสำหรับกลุ่มลูกค้าที่มีอาชีพส่วนตัวนะครับผมอ่าแล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะครับ พอดีมันมีกลุ่มน้องๆที่ ที่เขากำลังศึกษาอยู่
ครับ
อาจจะยังไม่ได้จบนะครับผมอาจจะยังไม่ได้จบนะครับกำลังเรียนอยู่เรียนปตรีอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาอยากซื้อรถ
อืม อ่าครับ
แล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเอง ด้วยโดยที่ธุรกิจอาจจะเป็นธุรกิจครอบครัวหรืออะไรเงี้ยหรือน้องอาจจะค้าขายออนไลน์มาด้วย
อ่าฮะ ครับ
นะครับผมเกณฑ์เนี่ยต้องอายุเท่าไหร่ขึ้นครับพี่แล้วก็เขาควรที่ทำยังไงถึงจะสามารถออกรถได้
ก็เกณฑ์การพิจารณาอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นทุกสินเชื่อทุกทุกธนาคารนะครับ
ครับผม
จะบุคคลที่จะสามารถทำธุรกรรมยื่นกู้กับธนาคารได้ก็คือจะต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปบริบูรณ์นี่คือต้อง
อืม
ยี่สิบ บวกหนึ่งไปแล้วนะครับบวกหนึ่งวันไปแล้ว
บวกหนึ่งวันไปแล้วอ่า
ใช่ใช่ครับ ถ้ายังไม่ครบบริบูรณ์ยังไม่สามารถยื่นทำธุรกรรมหรือว่าขอสินเชื่อได้นะครับอ่า
ครับผม
ต้อง ยี่สิบ ปีขึ้นไปแต่ถ้าเกิดอายุยังน้อยยังเรียนอยู่แต่ดันมีอาชีพหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
ลูกค้าสามารถยื่นได้ครับแต่ จะต้องใช้บุคคลในครอบครัวก็ต้องจะเป็นคุณพ่อคุณแม่
ครับผม
หลักๆเลยนะครับมาทำการกู้ร่วมหรือค้ำประกัน เพราะว่าด้วยลูกค้ายังเด็กยังไม่บรรลุนิติภาวะหรือบรรลุแล้วก็อาจจะยังไม่
อืม
ยังเด็กอยู่ครับอายุยังน้อยความเสี่ยงมันก็จะสูงถ้าเกิดมีคุณพ่อหรือคุณแม่มามาร่วมอยู่ในสัญญาด้วยอ่ะเคสก็จะสามารถอนุมัติได้ครับ
อ๋อโหนี่กระจ่างเลยนะฮะเพราะว่าเพิ่งมีน้องๆถามมาเลย
ครับ
ใช่นี่ถามมาเยอะเลย
ทำได้ครับก็คือเหมือนมีผู้ใหญ่มารองรับมารับรองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่เพราะว่ายุคนี้โควิดด้วยครับพี่ก็จะมีหลายๆหลายๆคนที่เปลี่ยนจากอาชีพเป็นพนักงานประจำ
ครับ
ก็มาทำงานออนไลน์การค้าขายออนไลน์ก็มีรายได้นู่นนี่นั่นก็อยากจะมี อยากจะซื้อรถซื้อบ้านซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นความรู้ให้กับน้องๆนะครับผม
ครับ
แล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับพี่ผมอยากจะให้ทาง พี่แจ็คนะครับผมฝากกับทาง อ่าคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะครับผมในการที่จะ
ครับ
ซื้อรถหรือจัดสินเชื่ออะไรต่างๆเนี่ยนะครับผม ต้องต้องทำยังไงบ้างหรือมีอะไรที่จะแนะนำบ้างครับผม
ก็ถ้าจากประสบการณ์ให้แนะนำแล้วกันนะครับ
ครับผม
ฝากไปถึงลูกค้าที่กำลังคิดจะออกรถหรือว่าจะมาซื้อรถนะครับอย่างแรกเลยถ้าเกิดลูกค้า ไม่แน่ใจในอาชีพหรือว่าเอ่อข้อมูลของตัวเองลูกค้าสามารถปรึกษาฝ่ายขายที่เขาดูแลลูกค้าได้อยู่ที่อยู่ประจำอยู่โชว์รูมนะครับแล้วก็แนะนำเลยคือข้อมูลนะให้เป็นข้อมูลที่มันเป็นความจริงลูกค้าอย่าปกปิดข้อมูล เราเคยติดอะไรมาเราเคยผ่อนอะไรมาคือพยายามนึกที่เป็นความจริงแล้วก็แจ้งแจ้งทางฝ่ายขายให้ให้ชัดเจนนะครับเพราะว่า เขาจะได้ทำงานต่อให้ลูกค้าได้เคสมันจะได้ดำเนินต่อไปลูกค้าจะได้รับรถอย่างที่หวังไว้นะครับถ้าเราไปปกปิดถึงเวลาจริงๆมีการตรวจสอบข้อมูลเข้าไปในระบบอะความจริงมันก็ปรากฏขึ้นมาบอกเราบอกว่าเราไม่เคยยื่นกู้อะไรมาแต่เราเคยไปยื่นมา
ครับ
คือในระบบมันมันมันเห็นทั่วกันหมดอยู่แล้วครับก็
ใช่
ถ้าบอกความจริงเราก็จะได้ดูหาทางออกช่วยกับลูกค้าด้วยถ้าเกิดลูกค้าไม่บอกฝ่ายขายเขาก็จะทำงานผิดด้านนะครับอ่าผลมันก็จะออกมาไม่ไม่ประสบความสำเร็จลูกค้าจะไม่ได้รับรถอย่างที่ลูกค้าหวังอะไรเงี้ยครับแนะนำตรงนี้ดีกว่าครับ
ครับผม ครับผม
ทุกอย่างมันมีทางออกครับแต่แค่ให้ลูกค้าแจ้งข้อมูลที่เป็นจริงให้กับทางฝ่ายขายเพื่อเขาจะได้มาช่วยหาหาทางออกให้ลูกค้านะครับอ่า
อ่า เราจะได้ช่วยให้ลูกค้านะครับรับรถได้จริงๆนะครับผมนะครับผมโหวันนี้ได้ความรู้มากๆเลยครับพี่แจ๊คครับผมต้องขอบคุณพี่แจ๊คมากๆเลยนะครับผม
ใช่ ใช่ครับ โอ้ยินดีครับ
นะฮะก็สำหรับวันนี้นะฮะในส่วนของทาง อ่า MG Supreme ของเรานะฮะก็ ให้ทางเจ้าที่นะครับ มาให้ความรู้กับลูกค้านะครับ ถึงที่เลยผ่านไลฟ์สดที่นี่นะครับผมนะฮะอย่าลืมนะครับผมสำหรับทุกๆวันนะครับผมถ้าเกิดลูกค้านะครับ อยากเข้ามารับความรู้นะฮะอยากมารู้เกี่ยวกับเรื่องรถ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถหลายๆเรื่องเลยแล้วกันของเราก็จะมีมีให้แทบทุกอย่างเลยนะครับ เป็นความรู้ข่าวสารต่างๆนานานะครับก็จะมาไลฟ์มาไลฟ์สดให้ลูกค้าได้รับฟังนะครับผมนะฮะก็ทุกๆวันเนาะก็ช่วงประมาณ ช่วงประมาณสี่โมงหรืออาจจะประมาณช่วงเช้าก็จะประมาณห้าโมงอ่าสิบเอ็ดโมงนะฮะสิบเอ็ดโมงถึงอาจจะช่วงบ่ายก็ประมาณสี่โมงเย็นไปอะไรประมาณนี้ครับผมลูกค้าก็สามารถเข้ามาดูไลฟ์สดหรือเข้ามาติดตามที่หน้าเพจ Facebook ของเราได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมทับนะครับผมแล้วก็พี่แจ็คนะครับผมก็ต้องขอขอตัวลาคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านไปก่อนนะครับ ไว้มาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้เราสองคนนะครับผม สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ